ทางตาเกือบตาบอดนะกู อย่า อย่า อย่าเข้ามานะ อย่า กระต่ายน้อยมาให้จับซะดีๆ เฮ้ย ขนคิงลุกวะ เว้าง่ายๆ จะได้บ่เจ็บโต คุณเหมยลี่ ตั้งสติก่อนครับ คุณจะให้ความเฮี้ยนครอบงำแบบนี้บ่ได้ ดับแอนดาว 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 อิหยังวะ บ่ได้น่ารักจักเม็ด เหมยลี่บ่รู้บ่ซี้ นำอย่างเดียว แม่เสือสาวจะขย้ำแล้วนะ
ฮะ ไม่ บ่ ไม่
เอ๊ะ อิหยังวะ แบบนี้บ่ปกติ คนอิหยังวะ เดี๋ยวเฮ็ดนั่น เดี๋ยวเฮ็ดนี่ บ่สูบซาก็เมากาวนี่ละวะ เป็นได เหมยลี่เซ็กซี่บ่ เออ กูสิว่าจั่งใดดีวะ ท่าฮ่อนดากว่าแม่นเขียดแดดเดียวเต้น แบะ อาจารย์
ฮะ ไม่
อาจู อาจารย์ อาจู
อย่านะ อย่า
อาจู อาจารย์ เราทำอะไรลงไปเนี่ย ทำไมเป็นคนไม่รักนวลสงวนตัวแบบนี้เหมยลี่